สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ช่อง PK เหมือนเดิมครับ วันนี้ผมจะมา แนะนำ บาร์คู่สำหรับฝึกที่ห้องครับคือแบบบาร์คู่ไม้ครับ พอดีผมได้ สั่งมาแต่เขาให้ มาให้ผมรีวิว ผมจะมารีวิวว่าบาร์นี้มันดี ผมมองว่ามันสวยมากเดี๋ยวผมให้ดู ครับ นี่ แกะยากมากเลย จะสั่งจากเฟซบุ๊กเข้ามา ติดต่อเข้ามา เป็นบาร์คู่ไม้ สวยมาก <laughs> คือสวยมากเลย นี่ ขาว เบามาก นี่เหมาะสำหรับฝึก handstand ฝึก planche มากเลยครับเนี่ย แต่เสียดายมันเขาไม่ทาแล็กให้นะ แต่ถ้าถามว่าราคาถูกไหม ถูกมากครับสอง ถ้าแบบเป็นตาไม้นะ เขาจะคิดไม่แพงนะ200-300อะถ้าแบบแบบสวยๆแบบนี้อาจจะประมาณ300-400อะไรประมาณนี้ ผมว่าคุ้มมากเลยนะเนี่ย เบามากเลย เหมาะสำหรับฝึก planche และ handstand เดี๋ยวผมจะไปเล่นดูว่ามันจะโอเคไหม โอเค ก็ได้ไปลองทดสอบเล่นดูแล้วก็รู้สึกว่าเหมาะสำหรับ ฝึก handstand ฝึก planche ฝึกพื้นฐานพวก calisthenics เหมาะเลยสำหรับบาร์คู่ไม้แบบนี้เบา คือมันเป็นไม้เนื้ออ่อนนะ แต่มันแข็งแรง แต่ถ้าเป็นแบบนี้ เป็นไม้เนื้อแข็งแข็งแรงเหมือนกันแต่หนัก แต่อันนี้จะเบา ก็ฝากไว้ด้วยบาร์คู่สำหรับฝึก calisthenics หรือฝึกพื้นฐานอะไรก็ได้ครับ ฝึกไป ที่ห้อง ไม่จำเป็นต้องไปที่สวนก็ฝึกนี่แหละ หรือพกพาไปที่สวนก็ได้สบาย เขาก็จะมีนี่ ไอ้ที่ แผ่นอะไรวะ <laughs> ลองไว้ตรงนี้ กันมันเป็นรอยหรือเปล่า <laughs> ฝากไว้ด้วยครับ ก็ราคาก็ถ้าสวยๆแบบนี้ก็อยู่ประมาณ 399 บาท ถ้าแบบมีตำหนิมีตาอะไรเขาก็อยู่ประมาณ 299 สวย ประมาณนี้ เหมาะมือเลย เอาไปฝึกที่ห้องฝากไว้ด้วยครับ ถ้าใครสนใจผมก็จะเอาชื่อ Facebook เขาทิ้งลิงก์มาให้ หรือเอาชื่อ Facebook เขาเลย แปะไว้ให้เลย ฝากไว้ด้วย เหมาะผมชอบเลยคือแบบเอาไปตามสวนสาธารณะเนี่ยถือหรือพกกระเป๋าไปเนี่ยผมว่าเหมาะเลยนะ หรือฝึกที่ห้องแบบ ก็ได้อ่ะ เบาดี แต่เขาไม่ได้ทาแลกเกอร์ให้นะ มันก็จะไม่เงาเงาหน่อย ผมว่าคุ้มและสมราคาจริงๆนะ ผมว่าคุ้มกับหลายเว็บอีกต่างหากนะ มันเป็นงานไม้ที่เขาทำเองด้วย โอเค ใครสนใจก็ทักมาหาเขาได้นะครับ แบบ ทักมาหาเขาเลย โอเค ฝากไว้เท่านี้เลย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ PK Street Workout ทั้ง YouTube ทั้ง Facebook ด้วย ทั้งใน TikTok ด้วย เข้าไปดูกันเยอะๆกันนะครับ ฝากไว้ด้วย โอเค ไปแล้วแล้วเจอกันคลิปหน้า ฝากบาคู่ด้วยครับ ไปแล้วแล้วเจอกัน บาย